สวัสดีค่ะ ไปหยังล่ะ ถ่ายอยู่นั่นละ เฮ็ดอิหยัง คุณนาย เอาสูเอาอันนั้นสั่นๆมาใส่คุณนายก่อนละ เอาเสียกไล่เร็วๆเอาตัวไล่เออตัวนี้ก็ได้สั่นๆ
อันนี้ก็ได้
สวัสดีค่ะ ฮะว่าจะได้กับหัวหน้าสวัสดีค่ะ
มีนักข่าวจาก BBC ช่อง Travel
โอ้ โอ
ครับมาขอเก็บภาพวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวช้างในโครงการ
้
ก็เลยมาเจอดารา
จ้า โอ้มาเจอดารา
ซุปเปอร์สตาร์สองท่านจะ
โอ้
อาบน้ำพอดีครับจะ
ซุปบักเขีย ซุปบักมี่
<laughs> ซุปเปอร์สตาร์ก็เลยว่าเดี๋ยวให้อยู่เป็นดาราให้เขาถ่ายกัน ช่อง BBC ครับ
จ้า
อาจจะถ่ายช็อตสั้นๆไง
อืม
มันหยอกกันมันเล่น
จ้า เด้อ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 นั่นนั่นนั่นตัวน้อยๆตัวน้อยๆตัวน้อยๆ
สูงกว่าพี่แล้วนี่
เออใหญ่แล้ว
ปีแล้ว
เดี๋ยวจะได้เป็นดารา
ดีนะนี่ไม่เป็นดาราเนี่ย
เออดารา <laughs> โอ้ รถแบบว่ารถบอกว่าอันอยู่กลางถนนโพดย้ายเลยสิลงข้างถนนให้ จอดแอบแอบให้ <laughs> ต้นดอกเหลืองๆไหมเหลืองปีดาหรือเปล่า โอ้โหรถติดรถติด พอดีจะมาทำข่าวนะคะ ทางโครงการ หืม
ถ้าจะไม่แรงก็กด
คุณนายคุณนาย เอ้า ไม่ได้อาบตีน้ำนี่
อาบไปเลย
<laughs> เพิ่นว่าบ่ให้อาบ <laughs> เพิ่นสิให้อาบไหมล่ะวะ เพิ่นสิให้อาบไหมเลยบ่ทันได้อาบ อันนั้นก็ดาราคือกันนั่น <laughs> ซุปบักเขียซุปบักมี่ <laughs> ซุปตาติฮะ ซุปตาซุปบักเขียซุปบักมี่เพิ่นว่า ได้อยู่ บ้านศาลาพุ่นละ เคยหูตีไปซุ่มตัว <laughs> ก็พอได้กินนี่ละได้ประมาณจักโลนี่ละ เห็ด ซื้อบ่หัวหน้า <laughs>
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดผม
เห็ดขมก็มีเห็ดอันนั้นฮะ
จีโปม อ้อมอยากกินจีโปมอ่ะ
จิปมก็ไปกลนมาอยากก็ไป
ใช่
<laughs> เห็นเขากลนหลายหลายทั้งบ้านศาลา
นั่นแหละ อยากกิน
แต่ตั๊กแตนมีแล้วนะกำลังจะเลี้ยง
เหรอ
กำลังเลี้ยง
ไม่มันเลี้ยงมันไม่น่าตื่นเต้นเข้าไปหากินน่ะมันจะอร่อยเท่าไหม
<laughs> ไปกลนเอา
แน่ห่วงแม่บอก
<laughs> ข่อยกะยันคือกัน <laughs> แต่นี่ตัวประกันนี่
อ๋อตัวประกัน
คุณนาย
โอม มีงาออกเลย3 ปี
3 ปีง่าออก สั่งง่าเขาก็ซื้อ เริ่มออก
มันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่คอยนั่นน่ะ สรุปติดบอยาง
ยังจะไปทับใหม่อีกอยู่ <laughs> ทับกับพ่อดอยดอยอินทนนท์
ไปทับกับใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าถ้าอยาก ให้ผมแบบตอนกลางวันตอนอะไรก็บอกผม
ได้แต่คือต้องให้คุยกับพี่สาวก่อนเพราะว่าเขาจะไปกรุงเทพก่อน
เออให้คุย
ไม่พี่เคยไงพี่เคยแจ้งมารับแล้วทีนี้ก็
ให้ทำความสะอาด
เออ
แจ้ง
เผื่อจะได้
มาพี่มาพี่มาพี่
พา
<laughs> หายหาย <laughs> หายหายหาย มาพี่มาพี่นั่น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 
ถุงน่าจะอยู่บ้าน มาแจ้งมันก็ได้
กอดกอดเบามิ่งเร็ว กอดผู้เบาเป็นบอลนี่อุ่ม หืม โอ้ อุ้มหาแต่ผู้บ่าวรอ อุ้มนี้ถูกกับคนหล่อนะคนสวยไม่ค่อยถูกนะอย่าเข้าใกล้นะ
รถกระเด็น สาวสวย
ข่อยนี่เข้าใกล้บ่ได้ถ้าแม่นบ่มีตังนี่เฮ็ดใส่เลย
บอ อีนี่นะ
อีหลี
พี่ชายมันมาตามความจริงได้หนิ
ได้กินอะไรได้กินช้างบอก
ยาย
ช้าง
มันหยัง
เป็นคนงามบ่ได้ อ่ะพี่มาพี่
ไปหาพ่อหน่อย
เสียผู้ใหญ่อูดเสียไปหาเห็ดยังบ่ถอดอยู่
ปวดอะไรงานไหล
โอ้ยคัน ลบท่านมาละลบท่านนะเอาเลย อุ้มอยากเล่นซ่อนแอบด้วย
เฮ้ยอุ้มอย่าเป็น
อย่าเป็นอย่างนี้
มา
ใส
จับไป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  จับไปอุ้มมาพี่จับเร็ว
มันเอาจริงเลย
บ่เฮ็ดดอกอุ้มบ่เฮ็ดดอก
มันเล่นแรง
แรงเนาะ
มากเนาะ
คุณนาย คุณนายเรียบร้อยมากเลยนะคะ คุณนาย นางโล่เรียบร้อยแห้ง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวรอเวลานะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ